ลาบงส่งแล้วเรื่องงามยมดี <บา S 1> ก็เป็นใจอยู่ครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ไวายไปก็ลุ้นไปอะไรอย่างรครับแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมีแดดบ้างรมบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตกครับวนนี้แฟนๆก็มาให้กลังใจัร้องร้องใช่ต้องขอบคุณแฟนทุกคนด้วยครับเหมือนเขาก็รอคอยวันนี้มานานเหมือนกันก็มากันแบบว่าหนาคลังมาก หนาคลั่งหนาคลั่งอะไรพี่หนาแน่นหนาแน่นหนาคลั่งหนาแน่นหนาแน่นเหมือนหนาแน่นกับบ้าคลั่งผสมผสมกันมาเลยหนาแน่นหนาแน่นเลยครับพี่ผสมผสมเออใช่อยากรู้อะไรก็อย่างว่าตัวนักแสดงเนีทำไมต้องแบบอ๋อก็อย่างที่ทุกคนทราบครับก็คือซีเร่ยงนี้เนาะ จริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อนแต่หนื่อว่านิยายเนี่ยก็เขียนมาผู้่องคนนี้ و, ก็ผมว่าเป็นคนคิดพัดเองก็ให้นักเขียนเขียนอะไรเงี้ครับแล้วก็พอพัฒนาบทมาเนี่ยก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควรเพราะว่าเราก็ฟังฟีดแบ็จากคนอ่านนิยายด้วยแล้วก็เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าเราทําเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้างปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างแล้วเราก็ทําออกมา โดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยน mm hmm. เขาเรียกว่าไงครับ mm hmm. บุคลิกตัวละครลงตัวเหมือนกัน mm hmm. ก็เลยได้แคสมาเป็นนครับจินน mm ี่วมกับคุณ้องด้วยก็ถือว่าลงตัวครับจริงจริงจริง mm hmm. ในในนิยายมีแรคเตอร์เขาอยู่ครับ mm hmm. แต่ว่าพอไปเป็นบทซีรีส์เนะี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียนบทซีรีส์นะครับแล้วเราก็เห็น ถึงหลายๆอย่างคือจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละคร2ตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันบางตัวกอ็อาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเราพยายามที่จะทําให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ยมันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสาหรับการทําซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมาแต่ว่าในในในซีรีส์ก็คือเขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสรุปกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้คิดว่ากลมกลม่อมใช่ส่วนตัวนะคิดว่ากล,ลมกล่อมกว่าในนิยายครับแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันนี้คือเหมาะสมทารทำซีรีส์ที่สุดแล้ว ผมว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบครบรถมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีแอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเรื่องสถานที่แบบข้ามฟ้ามันองมีข้ามไปนอกประเทศ้ากใช่ก็เป็นทีมโลก็ทำกันบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับก็ ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่นพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยไงครับเพราะว่าก่อนนั้นเดยหมดเตรียมความรู้นะเห็นแล้วเห็นสีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาตลอดนะครับว่าเออเราเราควรจะไปถ่ายทําที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าครับทําการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่ ในในเรื่องเนี้ยในโลในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมาลองทุ่มอยู่นะทุ่มทุ่มครับเพราะว่าเอ่อทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีเรื่องเนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็เราก็อยากให้มันเข้าถึงไม่ใช่แค่คนไทยครับอยากให้เป็นทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เลยอยากให้ซีเรื่องเนี้ยไปได้ไกลที่สุดครับ อยังพร้อมยังครับพร้อมพร้อมสิพร้อมแล้วแต่ว่าพร้อมกดดันแล้วเฮ้ยก็แต่พร้อมครับพร้อมอ๋อใช่ครับเพราะเกือบเออสำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยละกันครับเพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ตคนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับใช่ครับผมก็98ละกันอีกสออร์เอยู่ไหนอีก2% สองเปอร์เซ็นต์หรืคอนเสิร์ตสคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับไปนั่งดูคอนเสิร์ตหนูครับผมโหลโหก็จริงๆแล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ใกล้จะเปิดต้องเต็มทีแล้วด้วยจริงๆอ่ะคล้ายๆที่ตีเลยมันจะเหลืออีกไม่กี่ประเซ็นหรอที่เราไม่พร้อมแต่ว่ามันก็จะตามมันมันจะลดลงไหมมันมันต้องเพิ่มขึ้นต้องเพิ่มขึ้นหขึ้นไปความพร้อมเห็นใจนะก็อาจจะเป็น เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆพี่อ๋ฟบอกว่านี่คือซีรีส์ฟอมยักษ์ที่เราจะต้องเป็นโปรดักชั่นที่จะต้องทําให้มันแบบว,ว่าสมชื่อคำว่าฟอมยักษ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกันเราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนเนี้ยเราต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหรือว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมเตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดไหมตัวเลขข้อ,ขอผม,อมก็ประมาณที่สี่แล้วก็ที่ 98เปอร์เซ็นต์นเหแพิ่มมาไ้หไม่ไม่เ่เอาไม่เลยเหรอเอาให้อยู่รดับเดยวกันก็อีกสอร์เก็อาจจะค่อยเพิ่มมารับผมเพราะว่าทุสอบ้วก็ยังไม่เสร็จดีเลยแต่ว่าค่อยๆเยดูไปเรียนรู้รู้สึกว่าเออมันก็ยังมีอะไรให้เรายอเพิ่มเติมยนครับผมก็แล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใปไหนเพิ่มขึ้ครับเพราะแบบ ก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นฟอร์มยักษของชายก็เลยตั้งใจให้เต็มที่ครับคำว่าความยักษ์ที่บทวันนี้สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมกับความมุ่งมนะครับแล้วก็จะพยายามให้มีกอย่างดีที่สุดประกอ้กับแต่จริงครับเพราะว่าแบบเราก็เป็นการแสดงหน้าใหม่ด้วยก็หวังว่าจะสูๆครับในเรื่องของสารหตุก็ถ้าใครจะความที่มันเป็นฟอร์มยากก็มีความละเอียดอ่อนรอย่าเงียเพราะรายละเอียดมากย้อยแค่ไหน มากนะครับเพราะว่ายัางบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดนะครับจริงๆเพราะเราก็มีโอเขียนกันหลายท่านมากแล้วก็มีระดับครูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีนึงเพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆระครับแล้วก็เรื่องของโลเคชันอย่างที่บอกว่ามันสาคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกควาสมควรแล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากกุบไว้ก่อนเอออาจจะบอกในเขาอาจจะโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอทําการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ย เราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างครับก็ส่วนความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็นการ,สรแสดงผมก็คิดว่าน้องๆอง่ะมีความพร้อมกันมากๆพอสมควรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์ที่แบบน้องเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะซินุนิว,นวแต่ว่าอย่างโทมัสกล้องจิมมี่โอมครับผมก็คิดว่าเขาก็ได้รับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการเตรียมการหลายส่วนนะที่ที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเทคแคมมากอย่างที่ทุกคนเห็นแหลพะพอมันมีเวลาในการเตรียมงานนะครับเออเราก็เราก็ค่อนข้างจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดครับ้อาที่รบุิงไปยว่าใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมากเพราะว่าเราจากไพลอตจนมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะออฟังฟีดแบ็กด้วยแล้วก็เราก็พยายามที่จะศึกษา้อมูลพิ่มิมด้วยความที่ แอมมาลีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นประเทศสมมุติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นที่นา,นาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าอันเนี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในในแบบฉ so, บับที่ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นต้องพงกันว่าอันเนี้ยมันถูกต้องอะไรเงี้ยครับแต่ก็ทมว่ายากไหมก็ยากโดยด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวังอะไรยอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเราติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบมันยังแค่เสร็จเซียวเดียวจริง,รงๆครับตอนนี้เรายัง <med> ก็จริงๆการถ่ายทําเราก็าจะไม่สามารถแบบคาดดาอุปสรรคต่างๆได้แหละ <med> ก็กังวลว่าเออมันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราหวัคา,าดดาวไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็แค่นั้นแต่ตอนอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วเพราะเราก็เขาเรียกว่าไงเป็นฤดูก,กาลของการถ่ายทาซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับก็หลังคอนเสิร์ตหนูนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกันอันนี้เรียกว่าแจ้งให้ทราบผมว่าใจทราบแต่ทกน้องทราบได้รอบอภิออปแต่ว่าจะทำอะไรความสุงต่อนแต่แรกไม่แต่ก็ต่ายทำแบบมีความสู้ใช่ไหมจริงจริงเหรอมีพาร์ทผมแบบว่าคนจะต้องเล่นกีฬาต้องกันดัลต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งสามคู่เลยไหมคะต้องจริงจริงถ้าในบทซีรีส์ครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผม อยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะสปอยแต่ว่ากีฬาครับก็มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะครับหมายถึงว่า,าทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่ฟันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามาเพิม่มเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบเป็นเขาเรียกว่าไงผมว่ามันทบรดขึ้นแล้วก็มีสมเพลทสมผลขึ้นในส่วนของซีรีส์ครับอันนี้แบบซีรีส์เล่นถ่าย่หรือว่าจริงๆอ่ะคือยอ,ยอย่างที่บอกว่าแพลนเราก็อยากจะถ่ายเราเราอยาก,ากออนแอร์ปีนี้แต่ว่า เออก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยวเราเราจะจริงๆเราแพนไว้ปลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทําไปแล้วแล้วมันแบบมันจําเป็นมันยากจริงๆก็ก็คงจําเป็นจะต้องเป็นต้ปนปีหน้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆเนะี่ยวันหนึ่งมันจะเราแพนไว้สมมติ1 0ซีน15ซีนมันอาจจะได้ไม่ถึงก็ดูตามความเป็นจริงครับก็ไม่อยากจะเร่งรให้งานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าเราก็ นักแสดงก็ทุ่มเทกันมากเราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมั่นใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับสุดท้ายค่น้องๆแต่ละคนฝากซีรีส์แล้กันฝากรอดตามมันต้องรอครับครับผมก็ฝากอยากฝากให้แบบทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงทุกคนด้วยนะครับก็พวกเราทุกคนก็จะทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดครับผมคร anyway, ับผมแล้วก็ขอฝากกับบพวกผมด้วยนะครับมาสก๊อ อก็ครับผมครับก็ขอฝากธรรมาสก้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจอที่ผมได้ครับเดี่ยวสำหรับพ่อมาที่นี่นะครับก็อยากจะขอฝากด้วยนะครับแม่ทางวอล์รามินและก็เพียร์ทายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสี่ชั้นอีกเชนกันแลวก็การแสดงตัวละครอื่นด้วยนะครับก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆเลยในสองันเราจะพัฒนาให้ดีที่สุดนะ ครับผมก็นั่นแหละครับชื่ออมยักษ์เราก็ต้องไปให้สุดเหมือนกันนะครับผมตามที่อย่างพี่ออมเนี่ยคาดหวังเอาไว้แล้วก็ทุกคนก็อยากจะดูผลงานที่มันดีเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีเราก็พร้อมที่จะลุยไปับโปรเจกต์นี้เพืเต็มที่มากที่สุดนครับ ครับผมแท็กๆันนี้ฟอร์มยากครับผมก็ฝากด้วยอย่างที่พี่บอกก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าตั้งใจทํามากๆครับผมอยากให้เรื่องนี้ออกมาแบบว่าดีมากๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบสพอร์ตคอยติดตามครับผมส่วนในพาร์ทส่วนตัวเราก็จะทาในพาร์ทาแสดงให้ดีที่สุดครับผมใครก็ฝากติดตามฝากผู้ซินนิวฝากผู้จิมมี่เด้วยครับผมผู้โทรมาเข้แล้วก็แสดงกค่าในเรื่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากพุ่งกลับเราด้วยครับยอมนะครับผมฮะอ๋อหนุ่นี่งน่ครับก็ฝากพวกเราทั้งหคนแล้วก็จริงๆมีน้องคริสอีกหนึ่งคน <c oughs> ด้วยครับแต่วันนี้น้องคริสน่าจะติดธุระครับใช่น่าจะไม่ว่างครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้างฟ้าเคียงเธอด้วยครับเพราะเราก็จะตั้งใจทําให้ดีที่สุดเลยส่วนผมก็จะเป็นคนินจ้าชายน้อยให้ได้ดีที่สุดเลยครับ เดี๋ยวรอดูเราดูเดี๋ยวรอดูลุกในคณินจะเป็นยังไงลุปคณินในซีรีส์นะครับสวยแน่ๆครับชมเองเลยรับรองว่าจบแล้วนี่หนูมีกล้ามแน่นอนเรื่องกีฬาเยอะเลยู่นี้แล้วนะได้ฝากด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับสนับสนุนด้วยเนาะเล่นเทนหรือดูซีรีส์เยอะๆแบบว่าบอกต่อเมื่อออนแอร์ก็ฝากด้วยจริงๆครับให้ส่งความตั้งใจของเรานะครับค่ะ เมื่อกี้เห็นสปอยไปแล้วในในเขาเรียกว่าอะไรนะใช่ครับ14 EP ครับจะเยอะกว่าปกตินะครับก็เป็นข้อมูลที่ได้มาใหม่เพิ่มเติม14 EP นะครับก็ฝากด้วยถ้าแบบ ถ้าคนดูเยอะอาจจะมีนะข้ามฟาทูยอยู่หล่อเล่นหล่อเล่นเรื่องของเรลยครับก็เราฝากด้วยนะครับก็สี่อีพีนี้คิดว่าแบบเข้มข้นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเองก็เขาเรียกว่าอ่ะอ่านบทมาแล้วก็ขนลุกมากว่าโหอะไรงังวะอีพีหนึ่งเนียขนาดนี้เลยโอเคได้โอเคจะทำให้อะไรครับโอเคได้เลยครับขอบคุณคนมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ